ฟ้าครึ้มครึ้มฝนพรำพรำจะกินต้มยำหรือผัดเผ็ดกันฮาลีฮัลโหลทักทายสวัสดีทุกคนจากประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านแม่ย่าอยู่เนาะจ๊ะยังบ่ได้เมื่อนะคะก็อีกประมาณมื้อสองมื้อนี่ล่ะมาเที่ยวหาแม่ย่าดามสามสี่มื้อฝนเพิ่นก็ตกมืดมื้อมืดเว้นเอาโลดเนาะแต่ฝนบ้านเขาตกบ่เป็นตาย้านนะคะบ่มีฟ้าฮ้องตกมาก็แบบปรอยๆแต่ก็ตลอดทั้งวัน เนื่องจากฝนตกความขี้คร้านก็บังเกิดนะคะสาวยอก็เลยให้บ่าวเยอรมันออกไปซื้อของมาไว้เฮ็ดกินเนาะให้เพิ่นไปผู้เดียวค่ะสาวยอก็นั่งเล่นกับน้องแมวท่าเนาะค่ะมาเบิ่งว่าไอ้บ่าวเพิ่นได้หยังมาฝากมาตอนสาวยอพวกผลไม้อันนี้เพิ่นสิซื้อไปให้แม่เพิ่นนะคะ เพราะว่าอันแม่ย่าสาวยอมักกินผลไม้เนาะส่วนอันนี้ก็เป็นสลัดที่สาวยอสั่งไปนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่ได้มาอยู่ปลาแซลมอนแช่แข็งเพิ่นก็มาฝากแม่เพิ่นนะคะเพิ่นก็สิแช่ไว้ในตู้เย็นเพราะว่ามันอยู่ได้หนึ่งปีเพิ่นว่ามีสลัดแล้วก็ต้องมีน้ำสลัดนะคะ เป็นของคู่กันเนาะเพิ่นบอกอันอันนี้เธอรสชาตินี่ฮะฉันจำได้ว่าเธอมักเนาะเพิ่นก็เลยซื้อมา แล้วก็ไก่แช่แข็งแบบนี้นะคะ บ้านเรานี่คือชอบกินมากเนาะเพราะว่ามันง่าย แกะถุงแล้วก็เทลงหม้ออบลมร้อนเลยก็รอเวลาไก่สุกแล้วก็ออกมากิน แล้วเพิ่นก็ซื้อปลาแซลมอนมาสองแพ็คนะคะสิให้แม่ย่าแพ็คหนึ่งเนาะเอาไว้กินอีกแพ็คหนึ่งแล้วก็ขนมปังนะคะแม่ย่าเพิ่นจ่มว่าอันขนมปังโรงพยาบาลมันบ่แซ่บหั้นนะแบบว่ามันอันมันแห้งเกินไปนะคะไอ้บ่าวเพิ่นก็เลยซื้อมาฝากแม่เพิ่นที่เหลือก็เป็นไส้กรอกไก่แล้วก็สเต็กแล้วก็ไข่นะคะ ประมาณนี้เนาะไอ้บ่าวเพิ่นได้มากว่าสิได้กินข้าวกับปลาไปบ่ายสองแล้วเนาะไอ้บ่าวเพิ่นก็เก็บกวาดเฮือนให้แม่เพิ่นก็ยังบ่ได้พากันกินข้าวนะคะ หิวแฮงเนาะเพื่อสิเก็บกวาดแล้วมันก็นานเนาะต้องใช้เวลาและอย่างที่สาวยอเคยบอกเนาะแม่ย่าเลี้ยงแมวไว้สี่ตัวนะคะ จะมีหนึ่งตัวที่เพิ่นมีปัญหาเนาะคือเวลาน้องสิเฮ็ดธุระส่วนตัวเนาะบ่ว่าสิเป็นปัสสาวะอุจจาระนี่คือน้องจะไม่เป็นที่เป็นทางอะนะบ่คือสามตัวนั้นสามตัวนั้นคือเวลาเขาสิเฮ็ดธุระส่วนตัวเขาก็เข้าไปในอันกระบะของแมวที่เราเตรียมไว้ให้เพิ่นเฮ็ดธุระส่วนตัวเนาะนั่นล่ะเราก็เลยต้องทำความสะอาดแบบให้กลิ่นมันหายนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูเนาะเรื่องนี้ก็ถือว่าโอเคก็ยังพอแก้ปัญหาได้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือขนแมวขนแมวนี่จะอยู่ทุกมุมของห้องเลยนะคะ ไอ้บ่าวก็ยิ่งแพ้ขนอยู่เนาะแบบจามตลอดเลย ไอ้บ่าวก็จำเป็นต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่นะคะ เพราะว่าแม่ย่าก็บ่ได้อยู่เนาะก็ถือเป็นการดูดฝุ่นดูดขนแมวไปในตัวนะคะ ถามว่าสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ก็บ่เนาะก็ขอให้แบบมันหายไปบ้างหั้นนะสาวยอนับถือคนที่รักแมวมากเนาะแบบคนที่เป็นทาสแมวอ่ะโดยเฉพาะแม่ย่าสาวยอเนาะโอ้โหถือว่าทั้งกินทั้งนอนนำกันเลยแหละ อาหารกระป๋องของน้องแมวนี่ก็คือเต็มชั้นเลยนะคะ อารมณ์ประมาณว่าฉันอดไม่เป็นไรแต่ลูกๆฉันจะต้องอิ่มท้องอยู่เสมอ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็จะพากันไปเยี่ยมแม่ย่าเหมือนเดิมค่ะ นอนอยู่ห้องสี่เหลี่ยมผู้เดียวก็คือสิเหงาหั่นล่ะก็ต้องมาเยี่ยมเพิ่นแน่เนาะคือเก่าค่ะลูกชายก็หยอกแม่อีกแล้ว ถึงเวลาอาหารมื้อเย็นของแม่ย่าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ทางโรงพยาบาลจัดให้แม่ย่าเนาะ แต่มื้อนี้พิเศษหน่อย อ้ายบ่าวเยอรมันเพิ่นซื้อขนมปังกับปลาแซลมอนมาให้แม่เพิ่นเนาะจ้ะ แม่เพิ่นก็แฮ่งโอ้ยดีใจหลาย ก็เข้าใจอารมณ์แม่ย่าเนาะ เพราะว่ากินแต่แบบชีสอิหยังเดิมๆมันก็น่าเบื่อนะ ได้กินแนวแซ่บๆถูกปากก็มีแฮงหั้นนะ ก็พากันคุยเล่นคุยหัวกับแม่ย่าอยู่ประมาณสองทุ่ม กลับมาฮอดเฮือนก็พากันนัดป้ากับหลานมาเล่นเกมกันนะคะ หลานชายก็หยุดเนาะสองอาทิตย์เพิ่นก็กลับมาเยี่ยมแม่เพิ่น ก็เป็นเกมลูกเต๋านะคะ เป็นเกมง่ายๆสาวญ้อก็พอเข้าใจค่ะ เกมนี้จะบ่ได้ค่อยได้ใช้สมองปานใดเนาะ ส่วนมากจะเป็นดวงมากกว่านะคะ การทอยลูกเต๋าเนาะ ดวงสาวญ้อกับไอ้บ่าวเยอรมันนี่อยู่ท้ายตลอดนะคะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว เล่นไปเล่นมาก็จนลืมเวลานะคะ สี่ทุ่มแล้วเนาะ ก็เลยพากันแยกย้าย แต่ก่อนที่สิแยกย้ายนะคะ สองหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เพิ่นก็เข้าขากันเล่นตลกให้เบิ่งก่อนกลับเนาะค่ะ